เต็งต่ำ
ตำเอียวตัวเดียวเลย
แปดสิบแล้ว
เอาข้าวนี่มาให้ก่อนจ้ะ
หกหกไปกาหาตั้มมาในพ่นพ่นจักบาท
ถ้าเล่นแพ้
แต่กัดตัวนี้ไม่ได้หกสอง หกสองเอียวไม่เอา
สี่เอียวของสี่เอียว
โมหาเอียวกับหกสองมาคือเก่าเลย
เดี๋ยวเด้อ
หามีอยู่แล้ว
แม่นลูกพี่ตาข้างนี้เป็นหกห้าเอียวเลย
นี่เต็มมันยักษ์กัน
สี่ตำสามใบ
พี่เป็นหกกูแล้ว
สามใบยังละสามใบ เอามาผ่าปาก
ก็จังว่าเว้ากันกับพี่พี่บ่เกี่ยวเกี่ยวเลย
สี่เอียวเป็นจังซั่น
คันบ่ตำบ่เงินจักบาทตานี่
แต่ว่ามาขาได้ให้โลจะเป็นยักษ์ขา
สี่หนึ่งด้วยนะ
หาก็มาคือกัน
คอยก็ว่าสิยักษ์คือกัน
หาเอียวเลยให้โลเป็นไปได้
มันอีหยังกระดอกกระเดียดอก
คอยก็ว่าสิยักษ์
หาตำไป
ต่ำคือกัน
ย่ายย่ายเอาเอามาผ่าปากให้นั่นสุดน่ะ เต็มเลย
อันนั้น
บาบาทนี่ผ่าปากกู
หาเอียวหาเอียว
สี่
ว่าสิตด
ก็ยังว่า